มีคนขอมาพี่ขอค่าเหนื่อยกรรมการพรีเมียร์ลีกหน่อย โอ้โห บอกเลยอันนี้พี่ก็เพิ่งอยากจะรู้เหมือนกันนะ ก็ก่อนจะไปดูว่าพี่ฝากกดติดตามช่องกูไม่รู้ช่องนี้ไว้ด้วยครับ แล้วก็มี YouTube ช่องกูไม่รู้ครับช่องนี้เลยฝากกดติดตามไว้ด้วยไว้ดูคลิปเต็ม ส่วนใครอยากพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับพี่แบบส่วนตัวนะผมรวมถึงรับทัศนะฟุตบอลดีๆมีกิจกรรมฟุตบอลให้เล่นอีกเพียบเลยเนี่ยกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับบวกยับยับแน่ลิงก์เนี้ยจากคำถามครับกรรมการพรีเมียร์ลีกมีรายได้เท่าไหร่ครับอ้างอิงจาก Total Sport Tech นะครับผมรายได้ต่อปีของกรรมการในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแตะหลัก เจ็ดหมื่น ปอนด์เลยนะครับถ้าถามว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อปีคือเท่าไหร่นะผมก็คือสามล้านบาทนะครับผมเออง่ายๆก็คือก็ลองเอาสามล้านไปหารกับสิบสองที่เป็นต่อเดือนดูครับเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองสาม แสนนั่นแหละเอออันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยครับไม่ได้ทุกคนนะแต่เรามาดูกันครับว่าแต่ละตำแหน่งของผู้ตัดสินเนี่ยได้เท่าไหร่กันบ้างผู้ตัดสินที่หนึ่งครับหรือคนที่วิ่งตามนักเตะในสนามเนี่ยจะได้รายได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์ต่อปีเลยนะครับง่ายๆคือต่ำสุด เจ็ดหมื่น ปอนด์เนี่ยมึงได้เดือนนึงเนี่ยประมาณ สองสาม แสนเออพูดง่ายๆนะแถมยังได้โบนัสอีกนะครับผมเกมละ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์นะเกมละ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ก็คือมึงเป่าเกมนึงต่ออาทิตย์เนี่ยมึงได้ หกหมื่น กว่าบาทเหี้ยเยอะชิบหายต่อมาครับผมผู้ช่วยผู้ตัดสินครับจะได้รายได้ประมาณ สามหมื่น ปอนด์ต่อปีนะครับผม สามหมื่น ปอนด์ต่อปีนะและโบนัสนะครับผมแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อเกมนะครับผม สามหมื่น ปอนด์ต่อปีก็ตีละเดือนละประมาณเฉียดแสนนะครับเออประมาณนั้นแต่ผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ครับรายได้เท่ากับผู้ช่วยผู้ตัดสินเลยคือ สามหมื่น ปอนด์ต่อปีนะครับแล้วก็โบนัสแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อเกมนะครับผมเท่ากับผู้ช่วยผู้ตัดสินเลยก็อย่างที่บอกครับผู้ตัดสินที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดคือผู้ตัดสินที่หนึ่งใช่ไหมครับ เจ็ดหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์ไอคนที่ได้เยอะที่สุดครับมีอยู่สามคนครับหนึ่งครับไมเคิลโอลิเวอร์ครับ สองแสน ปอนด์ต่อปีสองครับไมค์ดีนครับ สองแสน ปอนด์ต่อปีและมาร์ตินแอตกินสันครับ สองแสน ปอนด์ต่อปีนะครับผมนี่คือผู้ตัดสินที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับ